มาถึงหน้าร้านไอ้นี่ละเซเว่นบางพลับเทศบาลตำบลบางพลับ ก็ หลายๆกระแสก็บอกว่าไอ้ชัยตาย แต่ไอ้ชัยมันเป็นอมตะแล้วมันชอบอมตะ เป็นผู้ที่ไม่มีวันตายนะ ถ้ามันบอกว่าตายมันก็คือเดี๋ยวมันจะมีการเคลื่อนกำลังกัน ผมว่ามันจะไปแนวนั้นจะมากกว่า นี่แนวประตูร้านนะ กล้องตรงเนี้ย แต่ไม่ได้แนวตู้เติมบุญก็ย้ายตู้เติมบุญมาอยู่ข้างเนี้ย ไม่ต้องติดกล้องเพิ่ม แล้วไปเสือกอะไรเขาด้วยไม่รู้ ไม่ใช่หน้าที่เลย วันนี้มาใช้ตู้เติมบุญ ปรากฏว่า ใส่เงินแล้วมันไม่นับเหรียญบาทให้ ผมต้องใช้หยอด แล้วตอกลงไปแรงๆอ่ะ มันเหมือนมีอะไรฝืดๆขวางอยู่อ่ะ มันเป็นแก๊งชนิดหนึ่งอ่ะ เขาจะ หายางหากาวอะไรไปอุดตรงช่องที่เงินผ่านเพื่อให้ พอมีเงินติด พอเงินติดค้างลงไปเนี่ย เหรียญ5เหรียญ10เนี่ยพอติดค้างปุ๊บ แล้วมันก็จะกดไม่ออกเขา แล้วเขาก็จะมาเขี่ยเอาเงินออกไปอ่ะ คนเราเดี๋ยวนี้มันทำมาหากินแบบนี้กันแล้วนะ เอ๊ะผมไม่ควรจะพูดเรื่องนี้เลย อันนี้จะมายืนดูรถสักหน่อยหนึ่ง เรื่องยายเหรอ ยายนั่งคันหน้า รถไม่เปิดสัญญาณ ถ้ารถไม่เปิดสัญญาณคือเขาจะยำผมแน่เลย อ๋อเขาจะยืมรถ ไม่เปิดสัญญาณทุกคันเลย แขกมาคุมเอารถไปเองอ่ะ แขกจามนะเป็นทั้งแขกทั้งเขมร ไม่เปิดสัญญาณแต่มันก็เปิดสัญญาณนะ มันไม่เปิดเข้าเวียบัสแต่มันอาจจะเปิดเข้าอันอื่นก็ได้ระบบซิมการ์ดมันก็ยังทำงานอยู่ ผมก็ไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นยังไงนะ เขามีทีมงานมาประกบข้างหลังผมแล้วก็ คอยลมยา ใส่ท้ายทอยผมเพื่อให้หัวชา จำอะไรไม่ได้ คืนนี้ การประกบในลักษณะนี้คืนนี้จะต้องมี การต่อสู้การเคลื่อนไหวกำลังกัน เพราะว่า เขาคอยมาควบคุมมาประกบผมอยู่เนี่ย เดี๋ยวค่อยดูรถคันนี้นะ อันนี้ไม่ใช่เว้ย อันนี้ไม่ใช่ผ้าใบ แล้วถ้ามันเป็นรถสินค้าว่าไงเนี่ย อันนี้มันจะไปพอดีเลยใช้ภาษาอังกฤษคำว่า match M A T C H ไปแมทกับที่ผม คอยเนี่ย คอยลมยาใส่ผมแล้วก็ คอยพอเขาจะลงเขาเหยียบตีนผมทีหนึ่ง ก็โอเคนะ เอาคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ละมั้ง ผมสั่งไปแล้วเนี่ย สั่งบน Facebook ไปแล้วอ่ะ โพสต์ยังไม่ได้โพสต์ออก YouTube อ๋อโพสต์ไปแล้วเหรอ ตกลงรู้เรื่องแล้วนะ จะให้ผมมายืนเฝ้ามาบอกทุกครั้ง มันเป็นไปไม่ได้นะ ให้ วันเนี้ยคืนเนี้ยถ้าใครเข้าเวรตำรวจใครเข้าเวรทหาร ในกรมราชองครักษ์นะ กรมราชองครักษ์สั่งได้ทั้งตำรวจทั้งทหารนะ ของสำนักพระราชวังเนี่ย ก็เป็นลูกน้องไอ้ทอมวันนั่นแหละไอ้สิริวัลน่ะ คืนนี้ไปสำรวจวัดสุทัศน์ให้ผมหน่อย ว่าทำไมเขาถึงได้ปิดประตูแล้วก็ปิดไฟมัน 2 ทุ่มมันยังไม่น่าจะปิดเฉียบขาดอย่างนั้นน่ะ แถมยังมาหลอกกันอีกว่าเขาเข้าไปวุ่นวายในวัดหลายแห่งหลายจุด ก็ดูแล้วมันไม่น่าจะมีอะไรเขาบอกเอารถขุดแบ็คโฮเข้าไปข้างในวัด โอ้ถ้าถึงขั้นนั้นก็ต้อง รู้สึกว่าแย่นะ อ๋อนี่ไปจะบัฟจะไปปราบให้เหรอ คัน ที่ผมมายืนนี่คันที่2แล้วเนี่ย รถผ้าใบนี่คือสามารถคนนั่งได้ ถ้ามันพิ้วเนี่ยลมมันเดิน ถ้าไปรถกล่อง พลาสติกหรือกล่องอลูมิเนียม ถ้าคนนั่งแล้วก็ถึงตายเลยอ่ะหายใจไม่ออก ฝาแม่งก็โคตรแน่นเลย นี่ผ้าใบมันพิ้วลมมันเดินอยู่มันคนน่าจะอาศัยพอได้ เปิดข้างนะ2 คันแล้ว แล้วก็ มันโม้มั้งมันบอกว่ามันจะไปปราบให้ อันนี้พูดเรื่องจริงนะ แล้วก็ เราไม่รู้ว่ากองกำลังจากที่ไหนไปทำอย่างนั้น ฝีมือใครทำก็ยังไม่รู้เลย ก็คลิปคงจะหยุดแค่นี้แล้วมั้งเนี่ยได้ไปเข้าไป2 คันแล้ว อย่างเงี้ยใช่แน่นอนเลยใช่การขึ้นกำลังเพราะว่า รถที่ขนสินค้ามันจะห่างกันราวชั่วโมงอ่ะ ไอ้นี่มันติดกันเลยเนี่ยยืนพูดไปพูดมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแล้ว เนี่ย แปะแย่งอำนาจอ่ะ วชิราลงกรณ์นะ อย่าพยายามแย่งเลยเป็นสถานที่ เขามีความเข้าใจผิด เข้าไปยึดสถานที่ได้มันก็ไม่ มันไม่ได้แบบว่าใครเข้าไปอยู่แล้วจะได้เป็นเจ้าเป็นกษัตริย์เป็นเจ้าเมืองพอออกมาแล้วความเป็นกษัตริย์จะหายไป ความเป็นกษัตริย์นี่ ถึงเดินออกมาก็ยังมีความเป็นพระเจ้าแผ่นดินอยู่นะถ้าไม่ทำอะไรที่ผิดพลาด ใช่ถึงจะแก้ผ้าหรือจะนุ่งผ้าขาวม้าหรือจะอะไร ความเป็นพระเจ้าแผ่นดินมันก็ยังอยู่อะ เพราะว่ามันเป็นลูกไงมันสืบสันติวงศ์มันเป็นลูกของในหลวงร.9เขาแก้ผ้าบ่อยที่สุดเลยอ่ะ ตามเข้ารหัสงานดค1อะนะ พระเจ้าดค1พระเจ้าดูดควยที่1ผมพูดเล่นนะ ยังไม่เคยเห็นจะจากแต่เขาไม่อยากเห็นไม่อยาก มันรู้สึกมันจะวุ่นวายมันไม่ค่อยปกติ มันไม่ใช่ชัยหรอก งานพวกนี้ไอ้2 คันเมื่อกี้งานของอีเทพ กับไอ้แป๊ะ เรื่องมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ มีไอ้แขกด้วย ไอ้หน้าแขกหน้าเขมรกระเป๋ารถอะ ทั้งน่ากลัวแล้วคนพวกนี้นะ เงินในกระบอกตั๋วเอามาเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการเคลื่อนไหวพวกเนี้ย แล้วเมื่อไหร่ มันก็สุ่มเสี่ยงที่ขสมก.จะเจ๊งเลย พอมันเจ๊งแล้วเขาเอารถน้ำเงินมาวิ่งเขาก็มีกิจการอยู่แล้วแต่เราเนี่ยเจ็บช้ำเลยนะ ต้องขึ้นรถแพงโดยที่ ยังพอจะขึ้นรถถูกต่อไปได้อีกสักระยะหนึ่งอย่างเงี้ย ทำอย่างนี้ไม่ไหวเห็นแก่ตัวนะ ต้องจัดการด่วนเลยนะ วันนี้พรุ่งนี้จัดการให้เรียบร้อยเลยนะ ไม่อยากจะสั่งนะ ครับโอเค